สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวตัว aruba 1960 ครับ ตัวนี้เป็นโมเดล 12X ตัวเล็กสุดนะครับผม อยู่ในตระกูลของ Instant On นะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าสามารถจัดการได้ผ่านคลาวด์ เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยครับผม ซึ่งปัจจุบันมีการแข่งขันการจัดการผ่านคลาวด์เยอะมากหลายแบรนด์เลยครับ วันนี้เราจะไปดู กันว่าหน้าตาสเปคต่างๆเขาเป็นยังไงครับ เราก็จะพบกับ switch ตัว switch แล้วก็ mounting rack ครับผม แล้วก็สายไฟ AC ครับ ก็จะมีตัว ปุ่ม Reset แล้วก็ LED Mode ครับ แล้วก็จะเป็น status ต่างๆ status ที่เป็นรูปเมฆเนี่ยก็ของ aruba จะแจ้งว่า on cloud หรือเปล่าครับผม นี่ก็เป็นไฟ status ครับ ถัดมาเราก็มาดูพอร์ตการเชื่อมต่อ ตัวนี้ aruba ให้เรามา 12 พอร์ต เป็น base T RJ45 ครับ ความเร็ว 100/1000 หรือ1 กิกะบิตครับ นอกจากนี้ก็ยังจะมีพอร์ตตัว SFP มาให้เราเสียบโมดูลใช้นะครับผมถึง 4 พอร์ตเลยครับ ความเร็วเขารองรับถึง 10 กิกะบิตเลยทีเดียวครับ ในส่วนของ ด้านหลัง ก็จะเป็นแบบนี้ครับ มี AC ให้ครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลย ด้านข้างก็จะมี ไว้ระบายความร้อน ครับ เรียบง่ายตามสไตล์ aruba ครับ อีกจุดหนึ่งก็จะมีนี้ครับผม เป็น ตัว Data แล้วก็ QR Code สำหรับการ เก็บข้อมูล Serial Number แล้วก็สแกนในการ add ขึ้นคลาวด์ได้เลยครับ ก็สะดวกในการใช้งาน ต่อไปครับในส่วนของ Dimension นะครับผม ความกว้างของตัว switch เนี่ยจะอยู่ที่ 442 มิล ครับ สูง 43 มิลครับผม แล้วก็ลึกจากหน้าถึงหลัง 350 ครับ อันนี้ใครจะเข้าตู้ rack ก็เอาไปคำนวณไซส์กันดีๆนะครับผม จะได้ไม่ต้อง ซื้อตู้ rack มาแล้วใส่ไม่ได้ครับ แล้วก็น้ำหนักเขาจะอยู่ที่ 4.3 กิโลกรัม โอเคครับ ต่อไปฟีเจอร์หลักๆที่เขา ใช้งานได้ครับผม ไม่ว่าจะเป็นการทำ VLAN Spanning Tree Link Aggregation DHCP รวมไปถึงการทำ Routing ด้วยนะครับผม ตัวนี้สามารถทำได้ ซึ่งนับว่าเพียงพออย่างมากครับผมต่อการใช้งาน กับองค์กรขนาดเล็กถึงขนาดกลางได้เลยจุดเด่นก็คือสามารถจัดการผ่านคลาวด์ config ได้ง่ายนะครับผมไม่ยุ่งยากเหมือนผ่าน command line ในสมัยก่อนครับผม หน้าตาของตัว แอป Instant On ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ตัวนี้ครับ เป็น แอป Instant On ของตัว aruba ในการ manage ผ่านคลาวด์ได้เลยครับผม มีให้โหลดทั้งใน iOS แล้วก็ตัว Play Store ได้เลยครับ อันนี้ทาง Play Store ก็ manage ง่ายครับผมได้จากทุกที่ขอให้มีอินเทอร์เน็ตในการเข้าถึง หน้าตาเขาจะประมาณนี้ครับ โอเคครับนอกจากนี้ถ้าบางคนยังไม่ถนัดขึ้นคลาวด์หรือไม่อยากใช้ผ่านคลาวด์ก็สามารถที่จะใช้แบบเราเข้า on premise ได้ด้วยครับผม ก็ ในการเข้า IP default ของเขานะครับผม 192.1668.1.1 ครับแล้วก็ไปเลือก for local management จากการผ่านหน้าเว็บ UI ได้เลยครับผม โดยสรุปนะครับผม Aruba 1960 Instant On ตัวนี้นะครับผม จุดเด่นของเขานะครับ อยู่ที่การ config ที่ง่าย แล้วก็ manage ผ่านคลาวด์ครับผม แล้วก็มีฟีเจอร์ที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็น VLAN หรืออะไรต่างๆ เบื้องต้น สามารถใช้งานได้เพียงพอต่อองค์กรขนาดเล็กถึงขนาดกลาง ก็ยังไงก็ฝากตัว Instant On 1960 ตัวนี้ไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ